ก็สวัสดีมิตรรัก nubwo ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเรามีคีย์บอร์ดของทาง nubwo นะฮะที่ไม่ใช่ nubwo S นะครับผมมารีวิวด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Flicker นั่นเองนะครับ NK34 นี่เองนะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ Mechanical Switch นั่นเองนะครับก็คือปกติเนี่ยทาง nubwo จะไม่ค่อยออกแบบ Mechanical Switch มาสักเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เรามาดูกันว่า NK34 ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่นะครับเปิดกล่องมาก็เจอกับตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับวันนี้ใครลืมเก็บสายไม่เป็นไรนะครับเอาออกไปก่อนนะฮะซึ่งข้างในเนี่ยมันจะมีตัว warranty card ให้เราถึง 2 ใบด้วยกันนะครับซึ่งตัว nubwo นี้เนี่ยเรารับประกัน 1 ปีด้วยกันนะฮะมาถึงตัวพระเอกของเราแล้วนะครับก็คือตัว NK34 นั่นเองนะครับนี่ต้องบอกว่าตัว NK34 ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับนั่นคือสีขาวแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นสีชมพูแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะครับโอเคเราให้ดูตัว keycap ก่อนเลยฟึบ keycap เนี่ยจะเป็นแบบ ABS นั่นเองนะครับตัววัสดุของเขานะฮะก็ตามแบบฉบับของคีย์บอร์ดทั่วไปเลยนะฮะตัววัสดุตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะครับผมนี่อลูมิเนียมตรงนี้นะฮะนี่ ถามว่าใช้งานแล้วช็อตไหมนะครับผมลองแล้วไม่ช็อตนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับตรงนี้มันเป็นสีแบบนี้มันก็เล่นลูกเล่นกับตัว keycap ดีๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าจะเป็นตัวสีดำนะฮะถ้าเป็นตัวสีดำตัว keycap ก็จะกลายเป็นสีดำแค่นั้นเลยนะฮะแล้วก็บริเวณฝั่ง multimedia function อะไรพวกนี้นะครับก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเช่นกันนะครับตัวสีดำก็จะเป็นสีดำเนาะแล้วก็มีตัว dial ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะแกะตัว keycap ให้ดูใกล้ๆนะฮะตัวสัมผัสของตัว keycap ตรงนี้นะครับเขาจะไม่ได้มันแล้วก็ไม่ได้สากอะไรมากมายนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น Blue Switch นั่นเองนะครับก็สัมผัสจะเป็นแบบ clicky นั่นเองนะฮะใครที่เคยกด Mechanical ก็จะเข้าใจนะครับเสียงสวิตช์มันจะไปประมาณนี้ นี่คือสวิตช์เพียวๆนะครับถ้ากดกับ keycap ก็จะประมาณนี้ clicky ตามแบบฉบับ Mechanical ทั่วไปแล้วก็แน่นอนสำหรับเจ้าตัว NK34 อันนี้นะครับจะเป็นแบบ full เลยนะครับสำหรับปุ่มนะฮะก็มีครบทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ตัว Dial ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นตัวที่ปรับ volume นั่นเองนะครับก็มันเกี่ยวกับพวก multi function อะไรพวกนี้แหละนะแล้วก็เราสามารถเลื่อนแบบนี้ได้นะครับเป็นการเพิ่มลดเสียงนะครับนี่แบบนี้เลยแล้วก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับจะเป็นการ mute เสียงนั่นเองนะครับกึบกึบกึบแบบนี้ แล้วก็ปุ่มบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นพวก play pause พวกเลื่อนเพลง forward backward อะไรพวกนี้นะครับบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็น ABS ทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของวัสดุนะฮะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ มาดูที่ตัวสายนะครับ ตัวสายอันนี้เนี่ยจะเป็นสายยางปกติเลยนะครับ ความยาวสายนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตรด้วยกันนะครับก็ยาวเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับมาพร้อมกับ USB Type A แบบนี้เลยนะครับ ใช้งานกับ PC ได้ปกติเลย แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์ของมันนะผมก็จะมีในส่วนของ Anti Ghosting นะครับ ตัวนี้นะครับจะรองรับอยู่ที่ 26 ปุ่มด้วยกันนะครับ แต่ว่า 26 ปุ่มนี้เนี่ยมันจะจำกัดนะครับว่าจะเป็นปุ่มไหนบ้างนะครับผมจะขึ้นให้ละกันว่ามีปุ่มไหนบ้างนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตามนี้เลย ส่วนในเรื่องของโหมดไฟนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 10 โหมดด้วยกันนะครับ ซึ่งไฟแต่ละแถวของเขาเนี่ยจะ fix ไว้เลยนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถกดลายปุ่มได้นะครับว่าจะให้เป็นสีอะไรมันไม่ได้เหมือนกับ Full RGB อะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไฟของเจ้าตัว NK34 นะครับนี่เห็นไหมครับว่าไฟของเขาเนี่ยสีมันจะ fix ไปเลยนะครับ อย่างข้างบนเนี่ยจะเป็นสีแดงไปเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเขียว สีส้ม สีขาวอะไรอย่างนี้ครับว่าไปนะฮะซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกไปไม่สามารถปรับลายปุ่มได้นะครับ แต่ว่าสามารถปรับในเรื่องของโหมดไฟได้ 10 โหมดด้วยกันนะฮะกดฟังก์ชันแล้วก็ Print Screen ตรงนี้นะครับ เป็นการปรับโหมดปุ๊บนี่ แบบนี้เลย ปุ๊บ ปุ๊บไฟมันก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะสำหรับตัวนี้เพราะว่าเป็นรุ่นราคาประหยัดนั่นเอง แต่ว่าเราสามารถจับจองเป็นแบบ Mechanical Switch ได้นั่นเองนะครับMechanical Keyboard กันไปเลยสำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากจะสัมผัสกับ Mechanical Keyboard นะครับสบายๆเลยสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของไฟทะลุนะครับ ตัวนี้จะทะลุแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับตัวภาษาไทยเขาจะ สกรีนมาเลยนะครับ ใช้เลเซอร์สกรีนมาเลยเป็นภาษาไทยมานะครับผม แล้วก็ในส่วนของ keycap ถ้าใครอยากจะเปลี่ยน keycap อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ยกเว้นตัว Space Bar นะครับ เพราะว่านี่ผมจะแกะให้ดู เห็นไหมครับว่าตัว Space Bar เขาจะไม่เหมือนพวก Mechanical Keyboard ปกตินะครับ เพราะว่ามันจะมีตัว Spring อะไรพวกนี้ใส่มาด้วยนะฮะ ตัว Space Bar ของ Keycap ก็จะเป็นมีแง่งมาแบบนี้ด้วยนะฮะสองอันใหญ่ๆ ตรงนี้เพื่อเอาไว้ใส่สปริงนั่นเองนะฮะ ซึ่ง Mechanical Keyboard ปกติมันจะไม่มีนั่นเอง เปลี่ยนได้แค่พวกปุ่มพวกนี้เท่านั้นนะฮะครับ อันนี้จะเป็นสีดำก่อนเลยนะครับ นี่ที่ผมบอกไปตัว Keycap เขาแค่เปลี่ยนเป็นสีดำเท่านั้นแหละนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังคงเหมือนกันอยู่นะครับ สัมผัสเหมือนกันทุกอย่าง ข้อดีของตัวนี้เนี่ยก็คือเสียงปุ่มกดนะครับเขาจะก็คือมันจะเสมอกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกดฝั่งนี้ตรงกลางหรือเป็นทางซ้ายนะฮะอ่ะลองเทียบเสียงดูนะฮะ คือคีย์บอร์ด Mechanical บางตัวเนี่ยเสียงจะไม่เสมอกัน อันนี้บางคนก็ติดใจอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกันเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ต่อมาเป็นสีชมพูนะครับ นี่สีชมพูนี่สำหรับสาวๆ อยากลองใช้คีย์บอร์ด Mechanical แต่ว่าไม่อยากเปลืองตังค์นะครับผมนี่ สีชมพูแบบนี้เป็น Mechanical เรามีมาให้แล้วนะจ๊ะ ตัวนี้มีสวิตช์เดียวนะครับ ลืมบอกไปมีแค่ Blue Switch เท่านั้นนะครับ นี่ ตัวสายก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับนี่แล้วก็สำหรับใครที่สนใจ nk34 นะครับผมก็มีขายแล้วนะครับตามร้านสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับช่องทางออนไลน์ตอนนี้มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับลองไปสอบถามในเพจของเราก่อนก็ได้นะครับ nubwo Gaming Gear นะครับแล้วก็ตามไป Follow แล้วก็ไปไลค์ในเพจเราให้ด้วยนะครับและถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ nubwo X Official นะครับส่วนนี้ผมขอลาไปก่อนนะผมพบใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ